มาลุ้นกันต่อค่ะ หุ้นรวมของเราเนาะ ทำหุ้นรวม ทำรวมเลยดีกว่าเนาะ ปังกว่าอีก ปังกว่าเราไปแยกอีกเนาะ นะคะ งวดนี้ ศูนย์น้อย นะ แต่หุ้น ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แต่แต่ศูนย์น้อยมากกว่านี้ แปลก แปลกจนไม่รู้จะแปลกยังไงละ เคยทำไม่เคยขาดศูนย์ แต่ยังไงก็คิดถึงศูนย์อยู่ดี เพราะว่ายังไงก็ต้องมาอยู่ดี แต่จะน้อยจะมากนั้นก็ เนาะ ก็มีอ่ะ ก็มีอ่ะ หุ้นมันต้องมีละศูนย์ ไม่มีเป็นไปไม่ได้ค่ะ เนาะ อืม มันต้องมีสักหวยสักหุ้นนั่นแหละ แต่โอเคเราทำได้อย่างนี้เราก็เอาอย่างนี้นะ เอาแค่นี้นะคะ อันนี้ลาวสตาร์ของเรา อันนี้เลขห้านะคะ ลองดูว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ก็อดไม่ได้เนาะ พอทำมันก็มาอย่างนี้ ตอนแรกว่าจะให้เล่นชุดนี้ ว่าจะให้จิ้มชุดเดียวกัน มาทุกวันนะคะ ชุดรวมของเราเนาะ ลาวพัฒนานี้น่าเป็นห่วงเลย ไม่ชอบเลยเลขนี้มันใช่เหรอ ลองทำอีกสักตั้งหนึ่งเนาะ ตอนแรกก็ก็ว่าจะจิ้มนี่แหละว่าจะลุ้นชุดเดียวกันนี่แหละ นี่ ไม่นี่ก็นี่น่ะ ลาวพัฒนานะ ก็เลยตัดสินใจลองทำของเขาเองดู แต่สูตรของเขากับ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 สูตรทั่วไปจะไม่ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเลยนะ หวยลาวกับไทยยากพอกันเลย ลาวกับไทยนะ ยากพอกันเลย ทำยากค่ะ ทำยาก เข้ายากด้วย หลุดนี้เยอะ หลุดนี้บ่อย นะ ไม่เหมือนไอ้นั่นน่ะ ฮานอยเราอะ ฮานอยและชุดรวมอะไรเงี้ย ง่ายกว่า แล้วก็เข้าดีด้วย ปังทุกวันนะคะ ขออภัยค่ะ ง่วงมาก ง่วงมากวันนี้ ปกติจะยังไม่ง่วงนะแค่นี้ นะคะ ลาวสตาร์เราก็ ลองลุ้นดูเนาะ นะคะ วันนี้ก็ถือว่าก็โอเคนะ อันนี้เนาะ หนึ่งเจ็ดของเราเนาะเด่นเนาะ สุดยอดเลยมาบ่อยมาก อ่ะ พรุ่งนี้ขอให้มาเด่นๆอย่างนี้นะ มาตัวเด่นนะคะ ขอให้มาตัวเด่น สามตัวบอกแล้วนะคะ บอกแล้วว่าให้ไปทุกหุ้นทุกหวย บาทหนึ่งสองบาทนะ สมมติว่าได้สามหุ้นนี้ก็ ชนะเลิศละ แต่ยิ่งหามยิ่งยิ่งยิ่งเลขหามยิ่งถูก ถ้าตัดเอาหมดนี้ก็ยังได้นะคะ ยังได้อีกนะ อันนี้ตัดคร่าวๆนะ เพราะว่าทำเลขหามด้วยเลขหามนี่ประมาณห้าชุดนะ ก็เลยให้น้อยๆหน่อย น้อยลงหน่อยนะ วันนี้นะ นะคะ ที่จริงถ้าตัดหมดนี่สิบกว่าชุดนะ สิบห้าชุดนะ กับเบิ้ลเอ้ยกับหามนะ สิบห้าชุดนะทั้งหมดนะ ถ้าตัดตัดหมดเนาะ สิบห้าชุดถ้าเกิด บาทหนึ่งอ่ะ ถ้าถ้าสามได้สามสี่หุ้นนี้ก็กำไรนะคะ กำไร เนี่ย จะลองจิ้มหมดเลย ลุ้นหมดเลยทุกตัวที่ทำมาดูซิว่าจะเข้าไหม แต่อันไหนถ้ามาช่วงบ่ายนี้จะจะไอ้นั่นอยู่ ช่วงบ่ายนี้จะดูอาจจะใส่ศูนย์เติมศูนย์อะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเราเห็นว่าศูนย์จะมาแล้วก็เติม ถ้าเล่นสามตัวนะก็ประมาณนั้นเองนะคะ เป็นว่าพรุ่งนี้เจอกันค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ